สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัล หนึ่งเก้าสองศูนย์หก ค่ะ และเลขเด่นของเรา สี่ กับ ห้า ในวันนี้หยุดทำงานไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลักสิบบนได้แก่เลขเก้า หลักสิบล่างได้แก่เลขศูนย์ และบวกด้วยเลขเจ็ดตามสูตรค่ะ เก้าบวกศูนย์บวกเจ็ดได้สิบหกนะคะ เราจะเอาเลขหกตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนะเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม นั่นก็คือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในวันนี้หกกับเจ็ดเดี๋ยวมาลุ้นค่ะว่าจะมาหรือเปล่าและแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คือเลขหนึ่ง